มาแล้วมาแล้วก็เอ๋เกียรครับผมมาแล้วมาแล้วไว้แตกความครับพี่น้องเอ้ยบางทีมีแตกนะครับผมนะบางทีมีแตกตัวเขียวก็เอ๋เกียรครับผมสวยงามสวยงามเอ้ยเรียบร้อยอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยรางวัลระดับซูเปอร์อีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็แตกมาหกหมื่นแปดแล้วนะครับเนาะเอาละนะครับผมนะ เอาละสี่นะเนี้ย เออไปหนึ่งทีนะครับ ตัวคูณเว้ยตัวคูณยี่สิบเอ็ดล้อแหละครับผมถ้าบางยังไงเขาในรู้เรื่องนะครับผมนะเอ๋เกียรครับผมมีว่าอะไรมาก็จะตีเคียงนะครับ อ่าได้อีกแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย รางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ <laughs> เอาได้อีกหนึ่งสปินนะครับผมนะ ตอนนี้ก็คูณยี่สิบสองล้อแล้วนะครับผมนะเอาละ เอาได้อีกหนึ่งสปินนะครับโอ้ได้สปินตลอดเลยนะครับผมนะ สวยสวยสวยคูณยี่สิบสามรออยู่แล้วนะครับ รอไปหนึ่งครับผม ว่าจากไหนก็เรียบร้อยว้ายนกกระจอกเทศเอ๋เกียรครับผมพี่ดอกเอ้ยสามหมื่นแปดอีกแล้วนะครับผมนะบ้านไงแตกอีกแล้วนะครับผมนะเฮ้ยระดับซูเปอร์สามหมื่นแปดหวานเจี๊ยบอีกหนึ่งทีนะครับเราแตกแสนเรียบร้อยนะครับผมนะ เป็นไหน <laughs> เจอลูกฟุกขี่กระโปรงข่อยเป็นไหน ก็ยี่สิบห้าสปินนะครับผมนะก็จบที่แสนแสนแสนเอ็ดเลยนะครับเน้นเน้นไป